เล่นกัดกัดไหม กูกู สิบห้านาทีเดี๋ยว
กี่นาทีนะ
อีกสิบห้านาที
นานบนบน
ก็ให้อันแต่มันในก็ให้อันปลา
เจ้คนเรา
อะไรคนอยู่อยู่ด้วยเดี๋ยวเจ้าอยู่ข้างในอยู่ด้านไม่รอด
เสยแล้วเอากูไม่ทำดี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 นี่เป็นหนังก็เป็นหนังกับเมย์นะหนังกับเมย์นู่น นี่มัน